สวัสดีค่ะนี่ค่ะ แปลงข้าวค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เราไม่ได้หว่าน เราไม่ได้ เก็บเกี่ยวแต่เรามีข้าวค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า เราเหมาทุกแปลงค่ะ ทุกปีค่ะที่นี่ ของผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่เขียวบ้านเราค่ะ สวัสดีครับ นี่ค่ะ คุณสามีมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีทุกคน
ครับ And explain to
To your
your friend in Belgium. Come here, come here. ที่นี่ข้าวมันล้ม เรามาที่นี่มาที่นี่ นี่ค่ะ ข้าวของเราที่อุ้ยท้องฟ้าสวย ที่เราจองทุกปีเนาะ We order every year. อ่ะ Darling, explain. You go and explain.
Explain what?
You talk about rice in Thailand to your friend Namonamu.
To my friend. Oh.
To people in Belgium, the
Ici, une grande surface de riz que nous commandons chaque année. Ce riz est pour nous. This rice is for us.
อือฮึ
For family, for friends.
ใช่ เราออเดอร์ทุกปี พูดสิ every year.
Et on leur donne au maître du village, le numéro 1, petit 1, every year.
อ่าฮะ
Tous les ans.
ว่าล่ะทุกปีเราจะมาเอาข้าวที่ นี่
À peu près une tonne. Une tonne.
Darling มาดู
ข้าว
ยกข้าว ยกข้าวดูก่อน นี่ค่ะ ข้าวหอมมะลิ สวยค่ะ ข้าวหอมมะลิสวยมากค่ะ
ข้าวมะลิ
ใช่ค่ะ ข้าวหอมมะลิ เนี่ย ข้าวจะสวยแบบนี้แหละ ตอนนี้เรารอรถเกี่ยวมานะคะ แต่รถยังไม่มาเลยค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในหน่อย จะไม่คันนะคะ นี่ค่ะโอ้ทีนี้ข้าวของเราเป็นข้าวอินทรีย์นะคะ นี่ค่ะ ผู้ใหญ่จะปลูกเป็นอินทรีย์ค่ะนี่ค่ะ จะไม่และเป็นนาคืออะไรนาน้ำไหล น้ำไหลผ่าน ไม่ใช่นาขัง เพราะจะมีคลองค่ะ โอ้สวยมากค่ะนี่ค่ะ เราจะจองไว้ทุกปีค่ะที่นี่ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วค่ะฤดูการเก็บเกี่ยวมาแล้วค่ะนี่ค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวรอเกี่ยวเสร็จแล้วก็เอาไปส่งแล้วเราจะตากแล้วจะพาชมต่อเนื่องนะคะ ค่ะคุณสามีไปนู่นแล้ว ตอนนี้คือรอรถเกี่ยวนะคะโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ ให้ชมแค่นี้ก่อน เนี่ยค่ะ ข้าวสวยมากค่ะ ให้ดูแปลงข้าวเนาะสวยงามมากค่ะ โอ้รถเกี่ยวกำลังจะมาแล้วมั้งคะนู่นค่ะอ๋อผู้ใหญ่เกี่ยวทางนู้นอยู่ ได้ยินเสียงไหมคะ อาจจะไกลค่ะมองไม่เห็น นู่นนะคะ รถเกี่ยวอยู่ไกล โอเคค่ะ นั่นแหละ โอเค ขอบคุณค่ะ สวยมาก ท้องฟ้าสวยงามมากเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รถข้าวมาแล้วค่ะ รถส่งข้าวมาแล้วครับ เยี่ยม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 มาถึงแล้วครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับ เอามาคนเดียวเหรอครับเนี่ย
ครับ
โอ้โหทำไมจะขยันขนาดนี้นี่คนเดียวเนี่ย ไม่มีใครช่วยเลยเหรอ
ก็ช่วยยกอยู่พอดี ลูกน้องต้องจัดกระสอบรถเกี่ยว
อ๋อ โอเค เอาป้องวางอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เทเอง เดี๋ยวจะได้ช่วยกัน โอ้โห นี่มาแล้วค่ะ คุณผู้ใหญ่เอามาส่งเองเลยค่ะ วันนี้เที่ยวนี้ได้กี่กระสอบครับ
25 โลครับ
ได้แค่25เองเหรอ อ๋อ25เอง โอเค
มันจะมีเม็ดหญ้าเนี่ยเพราะข้าวไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย
ใช่ไหม คือมันไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย อ๋อ มันก็จะมีเม็ดหญ้าไม่เป็นไร เดี๋ยวกวาดเอา
ที่ผมก็จัดเฉยๆครับเพราะว่าบางที่มัน
บางที่มันจะมีหญ้าเนาะ อ๋อ ดาริ่งลากไปดาริ่งลาก go go นั่นแหละ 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 อย่างนั้นแหละ Voilà comme ça เทคนิค Voilà โอเค
ผมรู้ครับ
นั่นแหละ นั่นน่ะ มันจะได้แห้ง น้องผู้ใหญ่อย่างนี้มันประมาณกี่วันอ่ะ พรุ่งนี้วันหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งวันอย่างนี้เหรอ
วันครึ่งครับ แล้วก็ค่อยกวาดพวกหญ้า
วันครึ่ง
ถ้าพี่มีเครื่องไอ้ดูดฝุ่นที่มันมีเป่าลมหรือเปล่า
ไม่มีเลย
เครื่องใหญ่ๆอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ก็ตากใส่กระเป๋ามันก็จะออก
อ๋อ ไม่มีเลยอันนั้น อ๋อ โอเค อันนี้เราวางอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ไหมอ่ะ พรุ่งนี้เราค่อยเกลี่ย
ใช่ครับเทแล้วก็คลุมไว้ก่อนเพราะว่ามัน
โอเค
ชื้น
ใช่ เดี๋ยวมันชื้น โอเค ขอบคุณครับ ระวัง ระวัง ระวังรถ รอ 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 รอ
โอ้โห
รถมันไหล โอเค แค่นั้นแหละครับ โอเคครับ เก่งมาก โอ้ ไทย ฝรั่งเทคนิค ฝรั่งเทคนิค เยี่ยมมากค่ะ บ้านสวนทรงรักค่ะ ได้ข้าวแล้ว ได้ข้าวแล้ว นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวช่วยกันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เยี่ยม คุณสามีช่วยค่ะ สุดยอดเลย น่ารักที่สุด นั่นแหละ ช่วยเอาลง ครับ ขอบคุณครับ นี่ค่ะ เขาช่วยกันเข็นรถ เอาข้าวลงค่ะ บ้านสวนทรงรักเรา ขอบคุณพระเจ้าเนาะ เราไม่ต้องไถ ไม่ต้องหว่าน ไม่ต้องเก็บเกี่ยว แต่เรามีข้าวรับประทาน อาเมน นี่ค่ะ ว้าว สุดยอดเลย นี่ค่ะ ทั้งหมดมีกี่กระสอบคะ ดาริ่งคะ นับ หนึ่ง สอง สาม ก่อน นับ โอเค go. ว้าว ข้าวเราปลอดสารเคมีนะคะ น้องผู้ใหญ่เก่งมากเลยค่ะ ทำไม่มีสารเคมีค่ะ โอเค นี่ค่ะ เยี่ยม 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 ขอบคุณครับ พระเจ้าอวยพรนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วค่ะ แยกเด้อ มันไอ้นี่ พรุ่งนี้ค่อยตากค่ะ เทคนิค อ๋อ เทคนิคเวลาปิดเขาจะดึงแบบนี้ อ๋อ เยี่ยมมาก นั่นแหละ คุณฝรั่งก็เก็บถุงให้เรียบร้อยนู่น สุดยอดเลย คุณฝรั่งก็เอาโทรศัพท์มาด้วยสิ โอนตังเข้าบัญชีเลย สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เช้าวันใหม่นะคะ วันนี้เราเริ่มตากข้าวกันแล้ว คุณสามีกับคุณเชียนช่วยกันค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ วนามู สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เตรียมอยู่นู่น เอา คุณเชียนอยู่นู่น ช่วยกันค่ะ พี่เตรียม สวัสดีครับ มาดื่มกาแฟก่อนมา เราร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เพื่อนบ้านเรานี่ค่ะ บ้านสวนทรงรัก ตากข้าวแล้วครับ เยี่ยมมากเลยนี่ค่ะ ดูเทคนิคฝรั่ง <laughs> คุณฝรั่งเบลเยียมทำได้ทุกอย่างใช่ไหมคะ
ครับผม
โมนามูที่นี่ too much เดี๋ยวคุณเชียนมาไปที่นู่น ใช่ so much นี่ค่ะ โอเค you go with คุณเชียน first ไปไปไปนี่ค่ะ คุณเชียนช่วยทางนี้ อุ้ย มีวัวด้วย นี่ค่ะ ปีนี้เราได้น้อยค่ะ ปีนี้ได้ข้าวน้อยบอกไม่เยอะพี่เตรียม
ได้ข้าวน้อยเราใจน้อยเรา
ได้แค่
ได้เท่าไร
ไม่ถึงตัน
ได้แค่ 885 โลเอง
700 กิโล
ไม่ถึงตันเลยนะ
ไม่ถึง อันนี้มันเป็นอะไรนะ
ข้าวมะลิหอม
ข้าวหอมมะลิค่ะกระอบตรุบเลย อันนี้ข้าวหอมมะลิอะไรนะ105น่ะ
โอ้105
จาม
แต่ข้าวก็สวยเหมือนกัน
โอ้ยข้าวสวยมาก แล้วไม่มีแล้วแกไม่ได้ใส่เคมีแกไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย เพราะเนี่ยจะจองไว้ตลอดจริงๆแกจะไว้ทำพันธุ์แต่เราจองแปลงนี้ไว้ตลอดเราก็เลยได้แปลงนี้นี่แหละ คุณเชียนทางนู้นน่ะ คุณเชียนต้องช่วยหน่อย
ฮัลโหลซื้อนาสัก7 ไร่สิ
ไม่เอาหรอกไม่ซื้อ ไม่ซื้อมันต้องมานั่งปวดหลัง ซื้อข้าวอย่างเดียวตากเองพอ ในพระเจ้าบอกว่าไม่ต้องหว่านไม่ต้องไถไม่ต้องเก็บเกี่ยวแต่มีกินไม่อดอาเมน เอาจริงนะ
แค่เงินซื้อก็ได้แล้วแต่
ถูกต้องเราไม่ต้องมานั่งปวดหลังไม่ต้องมากลัวว่าฝนตกไหมแล้งไหมน้ำท่วมไหมไม่ต้อง รอซื้ออย่างเดียวนี่แหละ สุดยอด โอเคขอบคุณค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เราร่วมด้วยช่วยกันค่ะใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็รอที่จะพลิก นี่ค่ะ โอ้โหน่ารักที่สุด ร่วมด้วยช่วยกันประคองเมื่อวานช่วยดึงผ้าอยู่บนรถเข็นนั่นแหละ <laughs> สุดยอด น่ารักที่สุด โอ้ข้าวเรางามค่ะสวยค่ะ เขาเรียกอะไรนะกคอะไรนะ105ใช่ไหมคุณเชียน
105
นั่นแหละ105ก็105ไง
ก็ขอ15กับ105
105มันจะหอมกว่า15มันจะไม่หอม
มันเบา
ใช่นี่แหละ105 105เนี่ยกค105ใช่เป็นพันธุ์ของพระราชทานใช่ไหม ใช่ไหม เออนั่นแหละนั่นแหละขอบคุณพระเจ้า นี่แหละ
อเดลจอยปุยโมหรือก็พง
นี่ค่ะตอนนี้เราเก็บข้าวแล้วค่ะ คุณเชียนนี่ค่ะ ข้าวของเรา คุณเชียนกับน้าสาวค่ะ คุณแม่ยายช่วย นี่ค่ะ เดี๋ยวดูซิว่าเราได้กี่กระสอบ เอากระสอบมาหลายคนกำลังถ่ายวิดีโอ นี่ค่ะ ค่ะ บ้านสวนทรงรักกรอกข้าวแล้วค่ะ ได้กี่กระสอบคะ ยังไม่รู้เนาะว่าได้กี่กระสอบ เดี๋ยวค่อยนับ คุณเชียน อะค่ะ
อย่า
กระอบ กระอบตรุบเลย
ไปอยู่ใต้ร่มนะ เดี๋ยวมันปลิวใส่ขาอ่อน
หาย อ๋อ <laughs> นี่ค่ะโอ้
เดี๋ยวมันคัน
มันคันสิเนาะ นี่ค่ะ คุณแม่ยายได้กี่กระสอบคะ ยังไม่ได้นับเนาะ
ยัง
ยังไม่ได้นับเลย อะค่ะ ตรงนั้นก็น่าจะหนึ่งเนาะ นับก่อนเนาะ หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 17 17 เนาะ โอ้ย สวยจังเลยดวงอาทิตย์ 17 แล้วก็ 18 19 น่าจะได้ประมาณสัก 20 ไม่เกิน 21 ค่ะ โอเค นี่แหละประมาณนี้ค่ะ 21 กระสอบได้ค่ะ 21 21 ตรงนี้น่าจะอีกสาม ประมาณ 22 ค่ะ โอเค อู้ย ดวงอาทิตย์สวยมาก โอเค ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจบ้านสวนทรงรักนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ